ทุเรียนสวยๆเปลือกบางนะ โอ้โห แก่จัด ขอบคุณครับ สวยเหลืองครับขอบคุณครับ ได้แล้วครับ นี่มานี่ นี่
แบบนี้เขาเรียกอะไรคะ
นี่เป็นเนื้อไก่ฉีกเลยนะครับ
เนื้อไก่ฉีกค่ะ
สวยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห สวยๆเลยนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง มานี่มานี่
อย่าออกไปถนนนะลูก
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมครับกับบ่าวนิพลมากินมาเที่ยววันนี้บ่าวนิพลอยู่ที่ ร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผมอยู่ที่ถนนราชพัฒนา ซอยที่24นะครับผม เรามาดูบรรยากาศร้านเจนุชเนี่ยเจนุชก็กำลังจะเปิดร้านนะครับผม ลูกค้า FC ที่ จะมากินทุเรียนนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับผม ที่ถนนราชพัฒนาครับผมเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะผม หรือว่าซอยมิตรทีนนะ เข้ามาเลยนะครับผม นะเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาเข้าไปดูครับผม วันนี้ทุเรียนมีแต่ลูกสวยๆนะผมอยู่ร้าน น้องป๊อปทุเรียนวินเทจ เป็นทุเรียนคัดพิเศษเกรดเอเลยนะสาขานี้ก็จะมี เจนุชกับเฮียโจ เป็นคนขายนะผมอีกสาขาหนึ่งก็เป็นเสียเบียร์กับ เจ๊ตองนะขายวันนี้ก็จะมีมังคุดด้วยนะผม3 กิโลครึ่ง100 บาทนะเป็นถุงละ100 บาทไปเลยนะครับผม บรรยากาศหน้าร้าน นี่มาดูครับ FC อันนี้ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจอ๋อ <laughs> ครับ นี่ทุเรียนสวยๆนะครับร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะ นี่เอาใส่ครับ
860 บาทค่ะ
สแกนจ่ายได้เลยนะนี่มาดูวันนี้โลละ100 200 200 บาทนะครับ ดูวิธีการปอกของเฮียโจนะครับ นี่มาดูทุเรียนเนี่ยเห็นไหม ไหน
ระวังมันร่วงใส่นะคะน้องเจนนี่
เอามาเลย เนี่ย
มาดูเนื้อทุเรียนค่อยๆแยกออกเลาะเปลือกออกให้
นี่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 
860ก็ได้ ค่ะ
ใช่ครับ ทุเรียนสวยๆเปลือกบางนะครับโอ้โหแก่จัด ขอบคุณครับ
ของพี่ของเพจใช่ไหมคะ ค่ะ
สวยเหลืองครับขอบคุณครับ ได้แล้วครับไอ้
โอ้โห
นี่มานี่ นี
แบบนี้เขาเลือกอะไรคะ
่ นี่เป็นเนื้อไก่ฉีกเลยนะครับ
เนื้อไก่ฉีกค่ะ
สวยครับขอบคุณครับ เดี๋ยว
นี่ค่ะ ข้างในมันก็เริ่มสุกแล้ว
ใช่ นี่เป็นเนื้อไก่ฉีก
หมูบัวคำค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง มานี่มานี่
อย่าออกไปถนนนะลูก
ขอบคุณครับ สวยจริงนะครับ ทุเรียน คัดพิเศษเลยเกรด A เลยเนี่ยมาดูวิธีการปอกของเฮียโจนะครับ สวยจริงลูกค้าก็มาเรื่อยๆอยู่นะครับเนี่ย โอ้ว้าว
ค่ะเนื้อแบบไหนดีคะ
ขอบคุณครับ นี่ สวยสวยแล้วขอบคุณครับ
ค่ะ จ้า ตั้งออกมาที่ผมเลย
ใส่ดิ นี่มาเนี่ยเรียน
เดี๋ยวหนูจะชั่งให้2 ภูนะคะ มันเป็นแมงนิดนึง 2 โลช่างแม่
สวยๆเลย
เอาเนื้อไก่ฉีกเหมือนเดิมแหละใส่ให้เลยเออ เมื่อกี้ที่พี่สแกนเข้าใช่ไหมคะพี่ ได้ดูนะคะพี่เอาเนื้อแบบไหนคะเอาแบบเดียวกันเนาะเนื้อไก่ฉีก860ขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจก็เปิดร้านแล้วนะผม
ถ้าเดินกลับ ใช่
เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์บอกพิกัดอีกทีนะ
ใส่เป็นสองกล่องไปเลยเนาะ
อยู่ที่ ซอยมิตรทีนะครับผมถนนราชพัฒนานะเข้ามาในซอยลึกๆเลยครับผมจะอยู่ร้านจะอยู่ท้ายซอยเลยนะ จะอยู่ที่ซอยที่24นะครับผม โอเค โอ้ เป็นเนื้อไก่ฉีกอย่างสวยครับผม
นี่นะคะ
มาเลย
สวยมากเล
สวยจริงครับร้านนี้
ย
สีเหลืองอลาม กับวันนี้ ราคาขายก็200 บาทนะครับผมแวะมาอุดหนุนได้นะ เอามายั่วๆเลยขอบคุณครับ
พี่คะ
ค้าก็ เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ นี่ ยั่วๆยั่วๆแล้วเนี่ยไม่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมั้ง <laughs> ใส่หูเนี่ยใส่หูก่อน ใส่หู ไปแล้วไปซื้อขนมแล้ว
หนักได้เยอะ
2.8 โลครับ
2 โล 8 560 บาทค่ะ
ได้อยู่นะ
เอาเนื้อแบบไหนดีคะมังคุดก็มีนะคะมังคุดโลเดียว35 3 กิโลครึ่ง100เดียวนะคะ
ทุเรียนสวยๆไหมครับ เลือกได้เลยนะ นี่ วันนี้ทางร้านเจ๊นุชก็มี ขายมังคุดด้วยนะครับผม
ด้านนี้เลยค่ะพี่มังคุดเท่าไหร่คะทุเรียนโลละ200เนื้อดีมากเลยนะคะ500ถูกลงอีก20 บาทนะคะขอบพระคุณค่ะมังคุดก็มีนะคะพี่
ได้แล้ว โอ้โหเป็นเนื้อไก่ฉีกอย่างสวยเลยขอบคุณครับ สวยงามจริงๆเลย นี่มีจัดใส่กล่องให้ลูกค้าไปเลยนะผมกันกระแทก กล่องสวยๆไปเลย หรือว่าลูกค้าจะซื้อไปเป็นของฝากก็ได้นะครับ นี่ดู ว้าวยั่วๆเลยครับขอบคุณครับ ดูลีลาการปอกและลีลาการห่อนะ โอ้โห
ซื้อทุกวันนะเนาะ
<laughs> เนี่ยบอกมาอุดหนุนทุกวันโอ้โห สวยครับ สวยจริงสวยจริง
โอ้เนื้อเนาะเนื้อเนาะผิวเนียนมากเลย
นะ
ใจแห้งมาก
ครับ โอ้ยยั่วๆนะมายั่ว FC เลยนะครับผม FC ค้าก็ ทยอยมาเรื่อยๆอยู่นะ ร้านเพิ่งเปิด ภูเล็กยังสวยอ่ะ เนื้อเยอะขอบคุณครับ
นี่นะคะสวยมากเลย
นี่ ครับ สวยจริงๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับสำหรับลูกค้าที่ จะมาซื้อนะผมพิกัดก็ถนนราษฎร์พัฒนานะครับผมเขตสะพานสูงนะ ซอยมิตรทีนะ ขับเข้ามาเลยนะผม
นี่ได้เยอะนะ
อยู่ ในซอยราษฎร์พัฒนาอยู่นะ
ได้เนื้อเยอะมากเลย
โอเค ครับ สวยได้เยอะด้วย เปลือกบาง
แม่ที่จะรอกลับบ้าน ไปเที่ยว
ทุเรียนสวยๆเลยนะครับ ร้านเจนุชนะครับ
บอกให้ไปหลอกคุณแม่ว่าคุณพ่อ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะ สวัสดีครับ น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพนธ์ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ <laughs> ล้มโคกนี่นะครับ